หลากหลายจริงๆวันนี้ <laughs> ครับผมมาวันนี้นี่ผสมผสานยังไงหลักสูตรวันนี้เอาอย่างนี้นะครับ แจ้งน้องๆทุก เราอาจจะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงพิเศษถ้าเครื่องทุ่นแรงพิเศษอาจจะต้องมีเนี่ยมีเครนมีฮอยอะไรต่างๆที่ต้องช่วยใช่ไหมอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีโซนสำหรับยกของหนักไงแบบเนี้ยนะครับพอเราทำงานไม่ทันเนี่ยเราจะทำยังไง ก็เก็บไว้ก่อนและเจตนาดีคน warehouse ไม่มีขี้เกียจนะทำเสร็จปุ๊บอ้าวหมดเวลาต้องกลับบ้านแล้วตั้งใจเดี๋ยวเช้าวันรุ่งขึ้นจะมาเก็บปรากฏว่าเกิดตรงที่ว่า มันมีนาฬิกาด้วยณนาฬิกาศูนย์แปลว่าถ้าโดยทางการน่ะ ประเทศเขากับประเทศเราเหมือนกันก็คือเกิดขึ้นปีละหนึ่งครั้งอย่างเป็นทางการก็คือวันเช็คสต็อกเพราะวันอาหารตามสั่งนะ เพราะถ้าอาหารตามสั่งนะผมไปเปิดร้านนั่งแช่กลางคืนดีกว่าใช่ไหม